วันนี้ทางแปลนปริทัศน์มีหนังสือดีมีคุณภาพมาแนะนำให้กับทุกท่านกันค่ะ ชุดหนังสือ New Connection Series นั่นเอง หนังสือชุด Connection มีสองวิชาเป็นวิชาวิทยาศาสตร์คือ New Science Connection และ Mathematics Connection โดยหนังสือชุดนี้มีทั้งหนังสือ Textbook และ Workbook ค่ะ ที่ควบคู่กันไปเพื่อประสิทธิภาพที่ดีของนักเรียน หนังสือชุดนี้เหมาะมากๆกับการเรียนสองภาษาแบบระบบ EnglishProgram ค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยหนังสือวิทยาศาสตร์ New Science Connection หนังสือชุดนี้มีกิจกรรมการเรียนรู้และการทดลองต่างๆ ในหนังสือเรียนและแบบฝึกหัด สนับสนุนการเรียนรู้อย่างเป็นขั้นตอน มีการใช้สีสัน ภาพถ่าย ใช้ภาพจริงในการนำเสนอ ประเด็นสำคัญในการนำเสนอ และประเด็นสำคัญในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ยังไม่จบลงแค่นั้น หนังสือของเรามีความพิเศษ ตรงที่นำเทคโนโลยีการเรียนรู้ภาพเสมือนจริง หรือที่เรียกว่า เอ อาร์ ที่จะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ เพลิดเพลิน และได้ศึกษาอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นการนำเทคโนโลยีมาผสมใช้กับการเรียนรู้ และเมื่อจบบทแต่ละบทแล้ว จะมีคีย์ไอเดียเป็นการสรุปสาระประเด็นสำคัญในบทนั้นๆอีกด้วย ยังไม่จบลงแค่นั้น เรายังมีหนังสือแบบฝึกหัดหรือ Workbook ที่จะทบทวนช่วยเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการสอบ จะเป็นคำถามเพิ่มเติมเพื่อเสริมทักษะการคิดที่ซับซ้อน เพื่อฝึกไหวพริบของผู้เรียน ซึ่งเมื่อผู้เรียนเรียนจบแล้ว ท้ายหนังสือของเราก็จะรวบรวมคำศัพท์ที่น่าสนใจของทุกบทมาบอกความหมายให้ผู้เรียนได้รู้ที่มาที่ไปของคำศัพท์นั้นๆอีกด้วย เรามาดูในส่วนของคณิตศาสตร์กันบ้างดีกว่าค่ะ เป็น New Mathematics Connection ชุดนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ โดยหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ของเราเป็นแบบเรียนที่เขียนขึ้นโดยใช้คำที่อธิบายเข้าใจง่าย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน และการใช้รูปภาพประกอบที่มีสีสันสดใส เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน และมีการใช้ประโยคสั้นๆ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกด้วย มีการนำเสนอข้อมูลที่สนุก และมีความเกี่ยวข้องกับบทเรียน มีการตั้งคำถามที่กระตุ้นให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ และประยุกต์ใช้แนวคิดที่เรียนรู้กับสถานการณ์ในชีวิตจริง และยังมี workbook มีคำถามแบบฝึกหัดมากมาย ที่เชื่อมโยงและสอดคล้องกับหัวข้อของบทเรียนนั้นๆ ที่จะทำให้ผู้เรียนได้เกิดไหวพริบ และได้ใช้ความรู้จากการเรียนในหนังสือของเราค่ะ